สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะตามเฮียเป้ไปแนะนำให้รู้จักกับ Strida กันนะคะ Strida จักรยานพับสัญชาติอังกฤษ เห็นรูปร่างหน้าตาแปลกตาแบบนี้มีอะไรเจ๋งๆมากมายกันเลยค่ะ จุดเด่นมากๆของ Strida ที่ยังไม่เคยเห็นใครทำได้ดีเท่าเลยก็คือเรื่องของการเข็นนั่นเองนะคะ Strida ถูกออกแบบมาให้เข็นได้คล่องแคล่วมากๆ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าหรือว่าถอยหลัง ก็ทำได้ดีไม่มีติดขัดเลย เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลยทีเดียวค่ะ เห็นล้อเล็กๆ แล้วก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แต่ว่า Strida เนี่ยก็ขี่ได้ดีเลยทีเดียว ขอเพียงแค่ว่าเราทำความคุ้นเคยกับมันได้แล้ว การขี่ขึ้นเนินก็ทำได้สบายๆ ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเฮเป้จะพาไปขึ้นรถไฟฟ้ากันบ้างนะคะ ว่าแล้วก็พับแล้วก็ยกขึ้นไปเลยค่ะ เรามาดูตอนผ่านช่องตรวจตั๋วกันบ้างนะคะ ด้วยความที่ Strida เป็นรถที่เข็นง่ายมากๆ ทำให้เฮเป้เนี่ยสามารถเดินผ่านช่องตรวจตั๋วปกติออกมาได้เลย โดยไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาเปิดช่องทางพิเศษให้เสียเวลาค่ะ เหมาะกับการใช้ชีวิตในเมืองจริงๆนะคะ จุดเด่นๆอีกข้อของ Strida ก็คือ การที่พับแล้วเป็นแนวยาวแนบกับลำตัวได้แบบนี้ ทำให้เวลาที่เราขึ้นรถไฟฟ้าไม่ว่าจะอยู่จุดไหนมุมไหนของรถไฟฟ้า ก็ไม่ดูเป็นส่วนเกินเลยค่ะ สำหรับคุณสมบัติเด่นๆที่ทำให้ Strida ถูกนิยามให้เป็นรถพับสำหรับคนเมืองก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันให้มากความแล้วนะคะ ซึ่งทุกๆคนก็คงได้ชมกันไปแล้ว สำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้รถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าลงเรือข้ามฟากต่างๆเนี่ย Strida ก็เป็นรถที่เหมาะมากอีกแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วเรื่องของการขี่ทางยาวๆเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ My-80 Bike มาแล้วผม พบกับเฮียเป้
จังค่ะ
ครับวันนี้เฮียเป้และจูจังนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มารีวิวจักรยานพับ Strida กันนะครับผม พระเอกของเราวันนี้ก็คือ Strida LP สี green นะครับผมจากร้านMy-80 Bike ครับผม เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา
เสียเวลา
ครับเราไปเลยครับสนามเล็กที่เป็นการเรียนครับผม Strida นะครับถูกออกแบบมาให้พับและกันได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เสาหน้าเนี่ยเอียงขึ้นมาหาตัวเรา พอมันเอียงเข้ามาหาตัวเราเนี่ย เราจะเลี้ยวได้อย่างคล่องแคล่วมาก จนบางครั้งผู้ที่ไม่คุ้นชินเนี่ยจะรู้สึกว่า Strida เนี่ยเป็นจักรยานที่หน้าค่อนข้างจะไวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามีวิธีที่จะทำให้คุณขี่ Strida ได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ เริ่มจากนะครับขั้นตอนแรกในการขี่ Strida นะครับวันแรกเลยนะครับ ให้เราเอาเบาะลงต่ำที่สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราขี่นะครับให้เรานั่ง ทำท่าที่เราเหมือนขี่ BMX คือเอียงตัวไปหลังเยอะๆหน่อยนะครับ พยายามให้แขนทั้งสองข้างตึงนะครับ พอแขนมันตึงเนี่ยการที่เราจะเลี้ยว handling รถเนี่ย มันจะทำได้ ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเราทำ ไหล่ห่อแบบนี้เนี่ย มันจะวอกแวกแล้วมันจะเสียวนะครับ เราทำท่านี้ก่อนนะครับพอเริ่มชินนะครับแล้วก็เอาเบาะขึ้นนะครับ ทีละ step นะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ขึ้นไปนะครับ จนเรา โปรแล้วเราก็เอาขึ้นสูงสุดเท่าที่ทำได้เลยครับ แล้วก็ล็อกนะครับ พอขึ้นสูงสุดปุ๊บ มันจะเหมือนแบบเรายืนนะครับเราขี่จักรยานท่านี้นะครับ มันจะเหมือนแบบเราวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะแต่ว่าความเร็วในการวิ่งจ็อกกิ้งน่ะเราจะเร็วขึ้นมาสัก10 เท่า เมื่อชินแล้วเนี่ยการขี่ท่านี้เนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าหน้าไวนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาพับ Strida กันนะครับ เริ่มจากพับบันไดข้างซ้ายนะครับ แล้วหมุนตำแหน่งบันไดไปที่ 6 นาฬิกานะครับ ปลดล็อกด้านหน้านะครับ แล้ว swing arm ด้านหน้าเนี่ยอ้อมบันไดข้างซ้ายมานะครับ ให้ล้อหลังมันขนานกันนะครับ จะล็อกเอง เสร็จแล้วเราก็ดึงท่อเนี่ยเข้าหาตัว ปลดล็อกแฮนด์ แล้วก็กดปุ่ม safety 2ปุ่มนะครับ ดึงออกจากกัน เก็บในข้างขวา เรียบร้อยแล้วครับ เวลาวางครับเราก็วางไปได้เลยนะครับจะมีตะแกรงรับอยู่แล้วนะครับ clamp ล็อกของตะแกรงตัวนี้นะครับต้องระวังนะครับเนื่องจากมันไม่ล็อกแน่นหนา ก่อนที่จะวางรถควรจะให้ล็อกให้สุดทุกครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราล็อกไม่ดีเนี่ย เวลาวางจะเป็นแบบนี้ไหลออกไปครับ ซึ่งมันไม่ดีแน่นอนครับ นี้ถ้าเราจะขี่นะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมานะครับ ใส่แฮนด์ทั้งสองข้างเข้าไปนะครับ กดปุ่ม safety ดันเข้านะครับ ล็อกด้านหน้า เสร็จแล้วนะครับ ดัน arm ออกไปข้างหน้า บิด ซ้ายน้อย หมุนอ้อมได้ออกมานะครับ ตรงนี้ต้องระวังเนี่ยให้ออกไปเยอะเดี๋ยวมันหลุดนะครับ Strida ทุกคันนะครับจะมีสติกเกอร์เตือนนะครับ ห้ามเรา swing arm ด้านหน้าเยอะเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่ต้องระวังนะครับ ถ้าเรา swing arm หน้ามากเกินไปเนี่ย ตัวหัวบอลเนี่ยจะหลุดออกจากเบ้านะครับ ซึ่งจะใส่เข้าไปยาก ใส่ล็อกให้เรียบร้อย safety lock จะออกมาอย่างนี้ครับ คือเรียบร้อยแล้ว เอาได้ออกสองข้าง พร้อมไปขี่ต่อแล้วครับ จักรยานพับ Strida ปี 2016 นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ 3 โมเดลด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น LT ที่เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วแบบนี้นะครับ รุ่น SX ที่เป็นล้อซี่ลวด 18 นิ้วนะครับ แล้วก็รุ่น Evo ที่เป็นล้อ 18 นิ้วซี่ลวดเหมือนกัน แต่ว่าจะมีชุดเกียร์กระโหลกมาให้ 3 เกียร์นะครับ น้ำหนักของแต่ละโมเดลจะเป็นดังนี้นะครับ LT อยู่ที่ 11 กิโลนะครับ SX อยู่ที่ 12 กิโล และ Evo อยู่ที่ 13 กิโลครับผม ระบบเบรกนะครับของ Strida ก็ยังจะเป็นระบบเบรกแบบ Mechanical Disc Brake นะครับ ก็คือ Disc Cable นะครับ ขนาดใบจานดิสอยู่ที่ 140 มิลลิเมตรทั้งหน้าและหลังนะครับ ระบบขับเคลื่อน ของ Strida นะครับ ก็ยังคงใช้ระบบสายพาน ที่ มีจุดเด่นนะครับ ก็คือเรื่องของความเงียบนะครับ แล้วก็ มันจะไม่มีน้ำมันมาเลอะขานะครับ ส่วนอัตราทด ของชุดขับนะครับ ก็ตัวนี้ให้มาค่อนข้างจะ balance ดีครับคือว่าไม่หนักจนเกินไปและก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ การขับขี่ระยะทางไกลเนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้าง smooth นะครับ และก็การขี่ในเมืองที่มีการติดๆหยุดๆบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ทำให้หนักขาเกินไปครับผม ส่วนตัวถังนะครับ ที่มีการดีไซน์เนี่ย ก็จะมี detail ในการออกแบบเรื่องความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีการเสริมจุดอ่อนต่างๆ ให้แข็งแรงมากขึ้น ทีนี้เนี่ยตัว Evo เนี่ยมันต่างกับตัวนี้ไงก็คือ ระบบเกียร์ Evo จะเป็นเกียร์วน 3 เกียร์ในกระโหลกนะครับ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยใช้การ kick back หรือว่าการที่เราปัดถอยหลังกลับครับเป็นจังหวะ ถ้าเราต้องการเพิ่มเกียร์นะครับจากเกียร์1ไป2หรือ2ไป3เนี่ยให้ถอยมา1จังหวะคลิก ถ้าเกิดจะลดจาก3ไป2หรือ2ไป1เนี่ย ถอยไปดังจังหวะดังคึกคึก ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับผม โดยรวมแล้ว Strida ในรถที่ขี่ในเมืองนี่ค่อนข้างดี แล้วก็ขี่ทางไกลเนี่ยก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปครับ จักรยาน Strida นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเบาะเนี่ยเอาขอทีใหม่
พูดไปเลยพูดเลย
จักรยาน Strida จะใช้เบาะเฉพาะตัวของ Strida นะครับ ก็คือว่าจะใช้เบาะตัวอื่นไม่ได้ เนื่องจากเรื่องของรางเนี่ย มันจะไม่เท่ากับตัวอื่นนะครับโดยเฉพาะรางจักรยานเบาะทั่วไปเนี่ยรางจะค่อนข้างเตี้ยนะครับ ถ้าใส่ปุ๊บตรงนี้มันจะไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ คือหัวได้งัด จะใส่ไม่ได้ ก็เลยใช้เบาะของมันเองดีที่สุดครับผม
อ่ะ speed เลย <laughs> พอละ